ได้ แต่ผมรีบทำวันนี้ครับ
มีฮอดหมู สิกินฮอดกะเพรา เอ้ย สิกินลาบ ถ้ามากินลาบ
ไปครับ เฮีย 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 ก๊อปปี้เกิน สงสัยน่าจะก๊อปปี้ สามารถไปเมืองใหญ่เลยครับ วันนี้ผมเพิ่งขุดก็เจอ ใครอยากให้เชิญ ตกลงมาเจ็บเลย ผมไม่ได้รับดาเมจ คนสงสัยว่าผมไม่ได้รับดาเมจเป็นเพราะผมไล่หมดมา
มาไหม รีบหมดเนาะ
มันไม่อยู่เตอร์เลย
หนาวแฮงแท้บ่ เดี๋ยวไปหาอาบน้ำพุ้นน่ะ
ยังถ่ายคลิป
โอ้ย กินมันเด้อลูก นี่อยู่หั่น
เออ
ถ่ายเฮ็ดไปจัง
จะให้ยอดไลค์เยอะ บอกแล้ว จะเปิดทำไมตอนนี้ บางครั้ง บอกว่า จะเปิดทำไม
เขาตำเขา
ปัญหาอะไร กูกลับขึ้นบ้าน ทุกคนอยากจะขึ้นมาให้ผมได้ไหม ก็ไปหาพี่ผมเลย อยู่ซอยหัวขึ้นคน บ้านปฏิรูปครับ ผมเป็นเพื่อนปฏิรูป ผมเป็นพี่น้อง เอา ทางเรียนปฏิรูป ทุกคนจะใช้ CapCut เหมือนผมไหม ถ้าใครใช้ ผม จะไปกดไลค์คลิปนั้น สำหรับเอาไว้คลิปเก็บของนะครับ มาถึงคลิป ไม่ถึงคลิปนั้นนะ ใครรู้ไหม คลิปอันที่หนึ่งคืออะไร ไปดูในช่องผมเลย ช่องที่ผมตอนใน EP 1 ครับ ขึ้นแล้วเนี่ย เนี่ยก็ลึก หอม ยาหยัง โอ้ย เด็ก
เย็น
ฝนตก
มันละเอียดมันยาว
ปลาขึ้นใส่วะ เอาไปเรียกข้าวกินข้าว ปลาขึ้น ข้าวขึ้นใส่วะ ทุกคนระวังช่องปลอม ช่องจริงคือช่องของเพื่อนผมครับ ก็คือ BOT -PCJPOC คือช่องผมแหละช่องจริงส่วนแต่ผมเหมือนกับช่องจริง แล้วระวังช่องปลอมมาเอา ลิขสิทธิ์ของผม ถ้าใครเอาไปด้วย ย้อนกลับ เอา ย้อนกลับอย่าง
พักยัง
อยากกลับ
ป้าว่าพักยัง
กะหล่ำปี
เฮ้ยผักสลัดแก้ว
กะหล่ำปีตัว
แหล่งกะหล่ำปี
เนี่ย ไม่เป็นไร เห็นอยู่กัน อะดู ก็ได้หมด เนี่ย ผมไป โปรเฟชชั่นอล ผมสามารถเสกของก็ได้ นี่คือโปร ผม พี่เสียตัวตายแล้วครับ ผมเลย ไปดูในคลิปที่คนถ่ายเอาไว้อะ ที่ 10 พี่เสียตัวตาย ในละครคำหยาบ ทุกคนรู้ไหม ไว้จบ EP 3 กัน EP 3 เนี่ย 2 EP สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย